เชลซีทุ่ม แปดสิบ ล้านล่าวลาโฮวิชเสริมคม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ วันนี้ครับจะมาพูดถึงข่าวคราวของศูนย์หน้าหมายเลข เก้า นะครับ ที่เป็นกองหน้าตัวจบสกอร์อาชีพนะครับ เพราะโพเชติโน่ได้บอกแล้วนะครับว่าเขาต้องการกองหน้าตัวจบสกอร์อาชีพ ไม่ต้องการ false nine ไม่ต้องการหน้ากึ่งปีกมาเล่นเป็นกองหน้าเหมือนที่ปัจจุบันครับ อาจจะเป็นชาวเฟลิกมูดริกเอยเคยไปยืนไคฮาแวร์ตไปยืน เขาไม่ต้องการครับ เขาต้องการกองหน้าอาชีพ อย่างเช่น ดูซานวลาโฮวิชคนนี้วิเตอร์โอซิมเฮนแฮร์รี่เคนอะไรแบบนี้ แต่โอซิมเฮนก็แพงแสนแพงครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรแฮร์รี่เคนเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แต่ดูซานวลาโฮวิชคนนี้ครับมีการรายงานครับจากฟิลิปเมโรครับก็เป็นนักข่าวคนหนึ่งนะครับที่ใช้คำว่าชอบรายงานข่าวเชลซีก็อาจต้องกรองนิดนึงครับเกี่ยวกับค่าตัวเขาบอกว่าประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ครับคิดเป็นเงินก็ราวสัก แปดสิบ ล้านยูโร แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับมีทางด้านของชิเลโรลองครับนักข่าวจากทางสายฝรั่งเศสครับจากทาง อี เอส พี เอ็น ครับบางทีแกก็แวะไปทาง อาร์ เอ็ม ซี Sport บ้างนะครับผมก็ได้บอกว่าเขาได้รับข่าวสารมานะครับว่าทางเชลซีเนี่ยทำการยื่นข้อเสนอสนใจและก็ขอซื้อผ่านทางยูเวนตุสไปแล้วครับค่าตัวนี้ราวๆแปดสิบ ล้านยูโรครับในการล่าตัวดูซานวลาโฮวิชคนนี้มาร่วมทัพนะครับตอนนี้ครับต้องบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักนะครับแล้วก็ล่าสุดครับจากการรายงานของ Sky Italia แบบนี้การรายงานจาก Corriere dello Sport แบบนี้ครับได้บอกว่ายูเวนตุสเนี่ยจะถูกตัด สิบสอง แต้มนะฮะถ้าถูกตัดปุ๊บเนี่ยพวกเขาจะไม่ได้เล่นบอลยุโรปเลยครับตอนนี้ยูเวนตุสเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงก็จริงแต่ว่าถ้าถูกตัด สิบสอง แต้มเนี่ยพวกเขาจะหลุดโควต้าคอนเฟอเรนซ์ก็ไม่ได้เล่นยูโรป้าก็ไม่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็หมดสิทธิ์ ถามว่ายูเวนตุสเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่แล้วเพราะว่าโดนศาลตัดสินเนี่ยว่าผิดนะครับพวกเขาต้องขายนักเตะออกไปและดูซานคนนี้เป็นนักเตะที่ถ้าขายก็ทำกำไรได้มากที่สุดนะครับถามว่าวลาโฮวิชเนี่ยเก่งไหมเป็นคนที่เก่งแต่ไม่ได้มีความเร็วครับจบบอลได้ซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมและก็คมครับเป็นคนที่เอี้ยวตัวแล้วก็ยิงถือว่าคมใช้ได้ลูกกลางอากาศถือว่าดีครับเป็นคนที่เทคนิคดีครับไปกับบอลได้พลิกบอลได้ดีบังบอลพักบอลได้แต่เป็นคนที่ไม่ได้มีความเร็วอะไรมากมายนะครับถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจครับราคาถามว่าแพงไหมแล้วก็แรงไหมก็แรงอยู่ครับแต่ว่าด้วยอายุอานามที่ไม่ได้เยอะครับยี่สิบสามปีเท่านั้นครับท่านของดูซานคนนี้ครับก็เลยไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเชลซีถึงอยากลงทุนแล้วก็ท็อดโบลี่นั้นต้องการนักเตะอายุน้อยอยู่แล้วครับส่วนสูงดีครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรสัญญาเนี่ยโอเคเลยครับแม้ว่าจะเหลือกันเยอะครับเพราะทางยูเวนตุสครับทุ่มเงินถึง แปดสิบเอ็ดจุดหก ล้านยูโรครับในการดึงเขาคนนี้มาจากฟิออเรนติน่าซึ่งฟิออนเนี่ยก็ซื้อมาจากปาร์ติซานเบลเกรดจากเซอร์เบียบ้านเกิดของเขาอีกทีครับได้ค่าตัว สามจุดสอง ล้านยูโร แล้วฟิออร์เนี่ยก็มาบ่มเพาะปั้นอยู่ประมาณสักสี่ฤดูกาลและฟอร์มก็โดดเด่นนะครับซ้ายธรรมชาติคนนี้ถือว่าน่าสนใจครับลูกกลางอากาศได้ที่บอกครับยิงจังหวะพลิกแพลงพอได้คือคนจะบอกว่านี่คือ new ฮาแลนด์หรือว่าเหมือนเป็นคู่แข่งฮาแลนด์หรือเปล่าไม่ได้ขนาดนั้นครับคือตัวใหญ่เหมือนกันแต่ไม่ได้เร็วเหมือนฮาแลนด์ครับฮาแลนด์นั่นคือปีศาจจัดๆนะครับผมทางด้านของวลาโฮวิชนะครับเกิดในปี สองพัน ครับในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเป็นนักเตะที่ถือว่าแววดีอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ครับนี่ข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีมาสักประมาณสัก สองถึงสาม ปีแล้วแล้วก็คราวนี้เริ่มมีข่าวหนักขึ้นนะครับและเชลซีนั้นก็ต้องการนักเตะคนนี้จริงๆจังครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่า list แต่ละ list นั้นโหค่าตัวแพงครับหรือแม้จะเป็นทางด้านของลาสมุสฮอยลุนครับสุนัขชาวเดนมาร์กของอาตาลันตาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจแต่ว่าประสบการณ์ก็ยังน้อยค่าตัวก็แรงครับ ห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์ผมมองว่าไปทุ่มดูซานคนนี้ดีกว่านะครับดูซานครับฤดูกาลนี้ครับ สี่สิบเอ็ด นัด สิบสี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ครับช่วงหลังๆเนี่ยดูซานผลงานก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับผมคือผลงานในเกมลีกครับก็เพิ่งยิงใส่อาตาลันตาไปได้ครับหนึ่งประตูยิงใส่เลเช่ได้หนึ่งประตูแต่ว่าก่อนนั้นนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นดาวยิงเป้าสะอาดไปอย่างยาวนานครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาได้แล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจเลยครับว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยถูกตัดแต้มอนาคตของตัวเองจะเป็นยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าขณะผู้บริหารเนี่ยยังลาออกกันไปเยอะแยะถูกปลดกันไปถูกแบนกันไปเยอะแยะเต็มไปหมดครับนักเตะก็คงจะขวัญเสียพอสมควรครับมาดูกันที่ปีก่อนแล้วกันนะครับดูซานเนี่ยผลงานเป็นอย่างไรกับยูเวนตุสนะครับผลงานของดูซานครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับยูเวนตุสนะครับเขายิงไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูกับอีกหกแอสซิสต์ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะครับส่วนผลงานครับ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมดูซานคนนี้ผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูครับ ตอนนั้นครับทางด้านของดูซานเนี่ยอยู่กับฟิออเรนติน่าครับยิงให้กับฟิออไป ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีกสองแอสซิสต์ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสถิติแบบนี้และก็แน่นอนแหละครับว่าแมวมองของเชลซีนั้นดูมาอย่างยาวนานครับตั้งแต่ยุคของเจมารีนาและก็ยุคนี้ครับเป็นยุคของพอลวินสแตนลีย์คริสโตเฟอร์วิเวลแต่แมวแมวมองแมวนี่ครับเฮเทคแต่ว่าเหล่าแมวมองพวกนี้ครับก็เคยเห็นฟอร์มของดูซานอยู่แล้วเพราะว่านี่คือสุดยอด wonderkid ที่หลายๆทีมอยากได้คิดเห็นอย่างไรครับกับ เงินค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโรคิดว่าน่าลงทุนไหมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้อยากได้ใครไหมคอมเมนต์มาได้แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าเคนยากครับโอซิเมนแพงครับเนย์ม่าเจ็บบ่อยครับหรือจะเอาใครคอมเมนต์มาได้รายการสำหรับผมผมว่าดีลนี้น่าสนใจอยู่พอสมควรในการลงทุนสำหรับดูซานวลาโฮวิชแต่จะชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยกันมิลาไปก่อนสวัสดีครับ